ในสถานการณ์น้ำท่วมที่มีอยู่ตอนนี้ หากใครมีแผลและเมื่อแผลโดนน้ำระวังเสี่ยงติดเชื้อนะครับ ทีนี้หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าถ้าแผลโดนน้ำแล้วมันเสี่ยงติดเชื้อ แล้วเราจะทำยังไงได้บ้าง แน่นอนครับ วิธีที่ดีที่สุดเลยก็คือเรื่องของการใช้พลาสเตอร์กันน้ำพลาสเตอร์กันน้ำเนี่ยเมื่อปิดลงบนแผลแล้วเนี่ยน้ำก็จะไม่เข้าความเสี่ยงการติดเชื้อก็จะไม่มีครับแต่แน่นอนว่าพลาสเตอร์กันน้ำเนี่ยไม่ได้หาได้ง่ายๆและบางคนบางบ้านก็อาจจะไม่มีด้วยเช่นกันหมอก็เลยจะมาแนะนำอุปกรณ์ทดแทนพลาสเตอร์กันน้ำเหล่านี้ครับแน่นอนเลยว่าถ้าเป็นแผลที่เท้าแล้วเราต้องไปเดินลุยน้ำที่ไม่ได้สูงมากนักนะครับตัวช่วยทดแทนที่ดีที่สุดคือรองเท้าบูทใส่ไปเลยครับกันแผลที่เท้าเนี่ยโดนน้ำและแน่นอนว่าถ้าน้ำมันสูงกว่ารองเท้าบูทอันนี้มันก็จะไม่ช่วยนะครับก็ต้องเปลี่ยนวิธีแทนอีกวิธีหนึ่งถ้ามีแผลตามระยางคือแขนหรือขาอันนี้เนี่ยเราสามารถใช้ถุงพลาสติกครอบเพื่อกันน้ำได้ครับใส่ไปเลยผูกแล้วก็มัดให้แน่นก็จะสามารถกันน้ำได้ในระดับหนึ่งแต่ถ้าบ้านใครมีแรปพลาสติกทำอาหารอันนี้สามารถใช้ทดแทนได้นะครับก็พันมัดรอบแขนไปเลยนะครับหรือว่ารอบขาไปเลยกันตรงบริเวณแผลอันนี้ก็กันน้ำได้เหมือนกันครับแต่สุดท้ายถ้าไม่มีอุปกรณ์ดังกล่าวเลยคือพลาสเตอร์กันน้ำก็ไม่มีถุงพลาสติกก็ไม่มีรองเท้าบูทก็ไม่มีและพลาสติกทำอาหารก็ไม่มีแล้วจำเป็นจะต้องโดนน้ำจริงๆก็ขอให้โดนน้ำให้ได้น้อยที่สุดขึ้นมาจากน้ำก็ซับแผลให้แห้งล้างชะล้างสิ่งสกปรกออกให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำแผลแล้วก็ปิดแผลตามเดิมครับแล้วก็อย่าลืมทานยาฆ่าเชื้อและสังเกตอาการด้วยว่าแผลเราแย่ลงหรือไม่สุดท้ายนี้หมอขอส่งกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังประสบภัยน้ำท่วมอยู่ในขณะนี้ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองให้ดีและก็ปลอดภัยครับ